MCOT Sport Live เอาใจคอบอลอังกฤษถ่ายทอดสดฟุตบอล EFL Championship ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 สัปดาห์นี้คืนวันศุกร์ที่ 9 กันยายน Reading เปิดบ้านพบกับ Ipswich Town สดทางช่อง 9 MCOT HD เวลา 1:45 น.คืนวันเสาร์ที่ 10 กันยายน เวลา 21 นาฬิกาฟูแล่มต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้สดทางช่อง 14 MCOT Family ต่อกันที่คู่ใหญ่ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ เวลา 23:30 น.ดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสดทางช่อง 9 MCOT HD วันอาทิตย์ที่ 11 กันยายน เวลา 19:15 น. แอสตันวิลล่าพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สดทางช่อง 14 MCOT Family ทั้งหมดนี้ที่ MCOT Sport Live ส่งตรงฟุตบอลดีให้คุณได้ชม ทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียว